กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันก็ได้รวบรวมประมวลภาพของพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ มาให้แฟนคลับทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะเจ้าคุณพระสินีนาถโดยเสด็จพระราชดำเนิน ร่วมถวายผ้าพระกฐินนะคะ กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีเจ้าฟ้าภานะคะ ในโอกาสนี้นะคะได้ถวายผ้าพระกฐินที่วัดสมนัสวิหารและวัดสุทัศน์เทพเทพวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ ซึ่งเป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่ท่านเจ้าคุณได้ตามเสด็จนะคะ วันนี้นะคะท่านเจ้าคุณได้นุ่งผ้าสิ้นนะคะ เป็นผ้าสิ้นลายจกนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าลายอะไรนะคะ เป็นผ้าสิ้นที่ทอด้วยลวดลายประณีตสวยงามนะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ ตัดกับผ้าสิ้นก็คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองงดงามมากๆเลยค่ะ พร้อมกับเครื่องประดับที่ทรงคุณค่านะคะ เป็นชุดเครื่องเพชรนะคะ เป็นสร้อยคอมรกตนะคะ ในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดีในฐานะพระราชนัดดาของสมเด็จพระพันปีหลวงในรัชกาลที่หกนะคะ ซึ่งสวยงามทรงคุณค่ามากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังประดับเข็มกลัดพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วยนะคะ ซึ่งท่านเจ้าคุณนะคะก็ประดับเป็นประจำนะคะ ในโอกาสพระราชพิธีที่สำคัญสำคัญ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระนั้นนะคะ แม้ว่าจะเป็นเพียงสามัญชน แต่ก็ได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ได้ทรงพระเมตตานะคะ ให้คุณพระเจ้าคุณพระนั้นนะคะ ได้ทรงประดับเครื่องเพชรอันมีเกียรติของราชวงศ์จักรีนะคะ และชุดเครื่องเพชรมรกตนี้นะคะ ก็ทรงคุณค่ายิ่ง เจ้าคุณพระสวมใส่ได้งดงามยิ่งนักนะคะ และก็เข็มกลัดพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนี้นะคะ ก็เป็นสมบัติล้ำค่าของราชวงศ์จักรีประเมินค่ามิได้นะคะ เจ้าคุณพระนะคะ ท่าน เป็นผู้ที่ ทำความดีนะคะ มีความดีมีบุญบารมีมากล้นนะคะ หากไม่มีบารมีแล้วไซนะคะ ก็คงไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ท่านก็มีความอดทนนอบน้อมถ่อมตัวนะคะ เป็นที่โปรดปรานและก็พระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ สมเด็จพระราชินีและก็พระราชวงศ์นะคะ คนเรานั้นนะคะ แม้จะมีชาติกำเนิดจากสามัญชน แต่หากเราทำความดีนะคะ บุญบารมีที่สร้างสมมา ทั้งใน อดีตชาติและปัจจุบันชาตินะคะ ก็สามารถทำให้บารมีนั้นถึงนะคะ และก็ได้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อชาติและบ้านเมือง ดังที่ท่านเจ้าคุณท่านได้ทรงกระทำมาตลอดนะคะ ในการสืบสานรักษาและต่อยอดนะคะ ตาม นโยบายพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนะคะ ท่านเจ้าคุณพระก็เป็นกำลังสำคัญในการสืบสานงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนา หรือโครงการ ราชทัณฑ์ นะคะ ในการที่จะส่งเสริมคนดีนะคะ หรือผู้ต้องหาที่พ้นโทษแล้วนะคะ มีงานทำนะคะ ได้พัฒนาศักยภาพตัวเอง และจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเราเป็นกลุ่มคนรักเจ้าคุณพระด้วยนะคะ เราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้นะคะว่าฐานันดรศักดิ์ของท่านเจ้าคุณนั้นนะคะ เป็นพระสนมเอก ดังนั้นจึงไม่ควรจะเปรียบเทียบ เจ้าคุณพระนะคะ กับ ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เพื่อความ สามัคคีสมานฉันท์นะคะ กองเชียร์ก็เชียร์แต่พองามนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในความรักความหวังดี ท่านเจ้าคุณเองนะคะ ท่านก็ปฏิบัติตัวอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ และก็แสดงความรักความเคารพจงรักภักดีต่อสมเด็จพระราชินีนะคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องที่จะแข่งแย่งหรืออะไรที่เป็นข่าวลือต่างๆนานานั้นนะคะ นั่นก็มีแต่ในละครนะคะ ถ้าความเป็นจริงแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับทราบความจริงในความรักความภักดีที่ท่านเจ้าคุณได้มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เรา เป็นคนรักท่านเจ้าคุณนะคะ ก็ขอให้อย่าได้แตกความสามัคคีนะคะ จะเม้นอะไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้คิดถึงท่านเจ้าคุณให้มากๆนะคะ เพราะท่านเจ้าคุณนั้นนะคะ ก็เป็นผู้ที่เชื่อมโยงระหว่างประชาชนและราชวงศ์นะคะ ทำให้ประชาชนนะคะ ได้หันมา เอ่อสนใจราชวงศ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำความดีด้วยหัวใจนะคะ ในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและด้านอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมทำงานตัวขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆเลย ดังนั้นวันนี้นะคะก็เก็บภาพสวยๆของเจ้าคุณพระมาฝากค่ะ และอีกทีก็คือวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ท่านจะไปทอดกฐินที่นครปฐมค่ะ ตุ๊กซ่าเองนะคะ ก็จะเดินทางไปต้อนรับท่านเจ้าคุณพระนะคะ เอ่อ เป็นตัวแทนพระองค์ถวายผ้าพระกฐินนะคะ ที่วัดพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ไปต้อนรับท่านเจ้าคุณพระกันเยอะๆนะคะ ให้กำลังใจท่านนะคะ ท่านน่ารักมากนะคะ เวลาที่ไปรับเสด็จในหลวงพระราชินีนะคะ ท่านเจ้าคุณตามเสด็จด้วยนั้นนะคะ ท่านก็ มักจะลดกระจกนะคะ มา โบกมือนะคะ ให้กำลังใจประชาชนที่ เอ่อมาเฝ้ารับเสด็จนะคะ ก็เป็นความน่ารักของท่านเจ้าคุณนะคะ ความนอบน้อม การทำความดีนะคะ ท่านเจ้าคุณพระปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนากับบุญกุศลที่ท่านเจ้าคุณพระได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง ขอให้ท่านเจ้าคุณนะคะ ได้เจริญยิ่งขึ้นนะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ช่วยงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีต่อไป ตราบนานเท่านานค่ะ เรารักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี พระสนมเอกในรัชกาลที่สิบ